สิรินครสแควร์
เราแวะสิรินครสแควร์นะครับ
ร้านกาแฟ
เดี๋ยวลองลงสตาร์บัค
โอเค
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะมาอยู่ที่โครงการ Siri Nakhon Square นะครับเป็นโครงการใหม่นะ เริ่มต้นด้วย ร้านแรกก็เป็นร้านสตาร์บัคนะแล้วก็จะมีโกปิอยู่ตรงนี้นะเป็นสาขาที่นี่นะเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่สุดท้ายเราจะไปร้าน Cafe Amazon นะที่นี่รู้สึกจะมีร้านสเวนเซ่นนะร้านสวยอยู่ที่นี่ด้วยนะเดี๋ยวพาเดินเล่นนะครับ ร้านแรกตรงนี้เป็นสตาร์บัคนะครับ เป็นร้านใหญ่เพดานสูงเลยแล้วก็สตาร์บัคที่นี่จะมีไดทูด้วย เนี่ยไดทูนะมี KFC
เหมือนร้านเพิ่งจะไอ้นั่นเหรอเปิดกันเหรอ
เหมือนโครงการมันเหมือนยังใหม่ๆอยู่นะ เขาจะเป็นโครงการแล้วก็แบ่งให้เช่านะ
นี่ดูตึกมันทำสวย เนาะ
มีสวนสวยด้วยลองเข้าไปดูหน่อย
ร้านยังว่าง
ใช่มันยังเป็นพื้นที่ว่างอยู่เนี่ยจะมีสเวนเซ่นกับสตาร์บัคอยู่ข้างในตรงเนี้ย
สตาร์บัคอีกเหรอ
ไม่ใช่อเมซอนพูดผิด
อเมซอน
สเวนเซ่น เห็นที่มีคนรีวิวบอกว่าถ้ากินสเวนเซ่นที่นครต้องกินที่สาขานี้
เพราะ
ไม่รู้ร้านสวยมั้ง มีแบบเป็นโคมไฟเล็กๆเนาะ
ใช่ใช่
ตรงนี้ข้างในมีน้ำพุด้วยนะครับ มีร้านชาบูด้วยบ้านดำชาบูนะฮะ นี่ไงสเวนเซ่นนะครับบ้านเอ้ยคล้ายๆบ้านคุณหลวงว่ะเอ้ยเจ้าคุณน่ะบ้าน ท่านเจ้าคุณน่ะที่เราไปอ่ะคล้ายๆเนาะ
เออเออ เจ้าขุนไอ้ท่านขุน
ท่านขุนขอโทษครับท่านขุน นี่เป็นร้านไอติมสเวนเซ่นนะครับเดี๋ยวเราไปกินอเมซอนกัน เราจะแวะร้านอเมซอนร้านนี้นะครับสาขานี้นะ สวยนะเห็นไหม
เออ ร้านตรงนี้ตกแต่งไม่ดี นี่ยังทำอยู่เลย
โครงการข้างในก็ยังมีอยู่นะ
ร้านต้นไม้
นี่น้องนกแก้วของเรานะครับ
ได้
คุณโหดมันหานะครับนะ เดตึกเป็นแบบ
บรรยากาศ
ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ จะทำร้านสวย เข้าไปในร้านกันนะครับ มีนกแก้วด้วย นี่มันมีที่นั่งแบบ outdoor ด้วยข้างนอก
ไม่ร้อนด้วย
ไม่ร้อนด้วยใช่ไหม มีนั่งข้างบนด้วย หรือจะนั่งตรงนี้ข้างล่าง
นั่งมา
นี่ก็ได้นะมีที่ชาร์จนะ
พี่ชายก็อยู่ตรงนี้
อ๋อ ขึ้นมีชั้น2ด้วยนะครับ อ๋อมีห้องน้ำด้วย มีห้องแบบห้องประชุมด้วยนะครับ
เอาอะไร
ทานนี่ครับ แล้วก็ได้ เครื่องดื่มมาแล้วนะ นี่ของกินของเรานะครับ ขนมหวาน สาขานี้ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับห้องน้ำชายกับหญิงแยกกันนะครับ ผมล้างมืออย่างเดียว โอเคออกจากร้านอเมซอนแล้วนะครับ อันนี้ก็แดดเริ่มล่มแล้วนะครับตรงนี้สวยนะ
แต่น้ำพุเขาปิดอ่ะ
บ้านท่านขุนแน่นอน ตรงนี้มี เขาเรียกว่าหนังตะลุงวะ
หนังใหญ่
หนังใหญ่
หนังตะลุง เป็นไง โอ้ไอ้นั่น
โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ